สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะเนาะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจะพามาเบิงข่านะคะข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะทุกคนเริ่มมันจะเริ่มถือฝนแล้วนะคะนอก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือ หน่อก็จะใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะคะ ทุกคนนี้ รอบก่อนซับขายกันไม่ได้หลุ่นนี่นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ประมาณนี้แต่ก็ยังไม่สับนะคะ เพราะว่า มัน พึ่งพึ่งถือฝนนะคะ ก็จะปล่อยให้มันใหญ่เอาเอาแม่มันก่อนเห็นเป็นแม่ซะก่อนนะคะเฮาจังสีมา ให้มันใหญ่กว่านี้เฮาจะเสียซับขายอีกเทื่อนึงนะคะ ทุกคนนี่นะคะกำลังแตกขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนตามมาดูค่ะ อ่ะคือจังกอนี่เนาะ กำลังแท่งนอขึ้นมาบักหลายเลยนะคะ นี่ตาม ตามเงามันสิกำลังแท่งนอแท่งขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันถือน้ำฝนนะคะ เมื่อกี้ฝนตกนะคะ ทุกคน ที่เกียนะคะฝนตกเออ ดูอย่างนี้ค่ะ มันก็ยังไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งแทงหน่อขึ้นมานะคะ กำลังแล้วกำลังอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์รับรอง ได้กินแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ตามมาดูอีกค่ะ นี่หน่อเริ่มเยอะแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะหน่อก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ทุกคนหน่อกำลังอวบกำลังใหญ่เลยเพราะว่ามันถือฝนนะคะ ช่วงเมื่อกี้น้ำมัน น้ำมันแรงนะคะฝนบ่ตกมันก็เลย หยุดชะงักไประยะหนึ่งนะคะ เพราะว่า แดดแรงมากค่ะทุกคนนี่เห็นปะ กำลังแทงหน่อกันขึ้นมาเลย สวยๆงามๆอวบๆบัว นี่นะคะ มาดูอีกกอหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งกอนี่ ตามมาค่ะตามมาค่ะ จะให้ดู เอ่อที่ดอกหน่อมันจะใหญ่ๆมากเลยนะคะ เนาะ เห็นบ่สดา อ่ะคือจังสี่ เห็นบ่ ถ้ามัน ถึงน้ำฝนนะคะฝนมาสิ นอกก็จะเป็นไซส์นี้เลยนะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นไซส์นี้หมดเลยนะคะ ถ้าฝนมานะคะทุกคน อย่างมันไปอีกนอนึง นี่นอนี่คือแบบนอใหญ่แห้งเลยอันนี้ยังไม่แก่นะคะ ทุกคนนี่พอดีกินเลยนี่พอดีดึงไปซับนี่ดึงดึงไปซับสันดึงไปออมนี่ไปแกะกินนี่โอ้ยนัวอวบอึมมากนะคะนี่คือจังนอน ก็หนอใหญ่มากค่ะทุกคน นี่นะคะฝาก ฝากอุดหนุนไว้ด้วยนะคะค่ะเกษตรแดงใหญ่ของแม่โบคีนะคะ ทุกคนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย